เอา
ผม
อืมเดี๋ยว
ทำงานเกษตร
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมทำนี่
อืม
ที่ว่าการเกษตรมาตรวจสอบของผม
อืม
ที่มามาดูว่าผมอยู่ดีกินดีหรือเปล่า
อืมเอา
แล้วผมก็อยู่ดีกินดีนะครับ
อืมแต่ครับผมอืมอืมนะ
ก็ได้โกยอ้อยซอยปี
อืม
พืชผักการอินทรีย์ทำอะไร ผมทำนี่
อืม
แต่ไม่ได้ขาย
อืม
คือขายก็ขายให้ญาติพี่น้อง
อืม
ได้โกยละวีละสิบบาทสาบาท
อืม
แต่การตลาดนี่การเกษตรนี่มาแนะนำให้ผม
อืม
มาอบรมให้ผม แล้วมันได้หรือเปล่า
อืมเดี๋ยว
ผมอยากจะถามว่าผมตั้งมีความตั้งใจเท่าไหร่ ผมมีเนื้อที่อยู่ห้าไร่
อืม
ได้หมดมีได้ต้องมาตุ้มแย่
อืม
เพราะมันคัน
อืม
อันอื่นให้ได้หมด
อืม
ซื้อให้ผมบ้าง ผมจะได้ให้ค่าไฟ แต่ละเดือน ดีกว่า ว้ายสินเดินมาขาไฟมามีได้เงิน
อืม
มันก็ไม่ได้แล้ว
อืม
คอยเอาภาษาผู้ไทยเด้
อืม
โกยอ้อยซอยผีของขายได้หมด แต่คนที่จะซื้อนี่ หาตลาดให้ผมหน่อย
อืม
ที่ว่าการเกษตรจริงน่ะ ผมจะทำให้
อืม
มันไม่ใช่ว่าจะโต้แย้งผมนี่ คันผู้ได้ล่ะ
อืม
ได้สิบหวีขายไปได้อยู่การตลาด คุณจะเอากี่หวี
อืม
ผมจะมีความตั้งใจมากกว่านั้น เพราะว่างบอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม
ผมจะจัดให้
อืม
พ่อแล้วล่ะ
อืม